Volvo Thailand Great Style เครื่องหมายตัวหนอน 1,200 word ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MK Auto Review ของผมวันนี้เราจะมาพูดถึง SUV ระดับเรือธงที่หรูหราที่สุดจากค่ายสวีเดน Volvo XC90 รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครภูเก็ตหรือเชียงใหม่คุณจะเห็น XC90 บนถนนบ่อยครั้งและทุกครั้งที่มันผ่านตามันดึงดูดความสนใจด้วยดีไซน์ที่สง่างามและมีเอกลักษณ์ ภายนอกของ XC90 โดดเด่นด้วยไฟหน้า Thor's Hammer ที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Volvo กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้เหล็กตรงกลางทำให้รถดูแข็งแรงและหรูหรา เส้นสายรอบคันเรียบง่ายแต่ดูแพงมาก สไตล์แบบสแกนดิเนเวียนที่เน้นความมินิมอลทำให้รถคันนี้ดูสะอาดตาและทันสมัย เหมาะกับคนไทยที่ชอบรถที่มีความหรูแต่ไม่โอเวอร์ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเลานอหรูจากสวีเดน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงวัสดุตกแต่งเป็นไม้แท้และมีหลังคากระจกพาโนรามาที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาดใหญ่ใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ให้เสียงที่ใสและชัดเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ เหมาะมากสำหรับการเดินทางไกลจากกรุงเทพไปหัวหินหรือพัทยา ในด้านสมรรถนะ XC90 ในไทยมาพร้อมเครื่องยนต์หลายแบบ โดยรุ่นยอดนิยมคือ T8 Recharge Plug-in Hybrid ที่รวมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและซูเปอร์ชาร์จเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง 455 แรงม้า อัตราเร่งดีมาก และยังสามารถขับด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 40-50 กิโลเมตร เหมาะกับการขับในเมืองที่รถติดอย่างกรุงเทพ ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ของ XC90 ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การเดินทางบนถนนขรุขระหรือหลุมบ่อในช่วงหน้าฝนยังคงสบาย พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำทำให้การควบคุม SUV คันใหญ่ในเมืองเป็นเรื่องง่าย เรื่องความปลอดภัย Volvo ยังคงเป็นเบอร์ 1 XC90 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงอย่าง Pilot Assist ที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนและรักษาระยะห่างกับรถคันหน้า มีระบบ City Safety ตรวจจับคนเดินถนนนักปั่นจักรยานและรถยนต์พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบกล้อง 360 องศา Blind Spot Monitor และ Lane Keeping Aid ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง การเป็นเจ้าของ XC90 ในไทยก็ง่ายขึ้นเพราะ Volvo Thailand มีโชว์รูมและศูนย์บริการในหลายจังหวัด ทั้งในกรุงเทพมหานครพัทยาและเชียงใหม่พร้อมแพ็กเกจการรับประกันและบำรุงรักษาที่ครอบคลุม สรุปแล้ว Volvo XC90 เป็น SUV ที่ตอบโจทย์คนไทยที่ต้องการรถหรู ปลอดภัยกว้างขวางและทันสมัยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารครอบครัวใหญ่หรือคนที่ชอบขับรถเที่ยวทางไกล XC90 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ